เราก็จะมาที่ HOT POT นะคะ รอดูว่าคนจะเยอะไหม HOT POT ถึง Haidilao แล้วค่ะ เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราไม่ได้book table นะคะ
20-30 minutes.
โอเค fine we ตอนนี้เราก็ได้คิวค่ะ นั่งรออยู่ เบอร์ที่ 23 นะคะ เขาบอกให้รอประมาณ 20 นาที ก็รอ รอไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะอุ้ยสวย ไปค่ะ ลงไปค่ะ เดินไป เราจะลงไปแล้วนะคะ ข้างล่าง HOT POT Thank you.
These are the flavors of the soup base. So we have the spicy ones and just the normal one. Just choose whichever you want, and then you
Yeah, the soup.
yeah, and you can have just one flavor, or if you want two,
You can put two or three, yeah, or four, yeah.
yeah, or four, four. So I think
ตอนนี้เราก็สั่งน้ำซุปมาสี่อย่างค่ะ What's this one called Diana?
mushroom, chicken and mushroom,
อันนี้ chicken and
mushroom.
น้ำซุปไก่กับใส่เห็ด mushroom soup. What's this one? นี่ค่ะ เราก็มาอยู่ข้างล่างแล้ว It's ไม่ยุ่งเท่าไหร่ค่ะวันนี้
Hey, what's up?
เราก็เริ่มสั่งแล้วค่ะ เราดูนะคะ น้ำเดือดปุ๊บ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 แล้ว Thank you. รอเนื้อมานะคะ อันนี้นะคะ
Thank you.
เราจะเอาซุปใส่แล้วก็ทานได้ค่ะ Thank you.
You sure you're hungry, yeah?
Wait. เราก็สั่งซีฟู้ดค่ะ
Okay, it's on.
ดูซิเราหิวมากไม่รู้เราจะทานหมดหรือเปล่านะคะ มีซีฟู้ดมีเนื้อสองอย่างนะคะ เยอะเลย
Maybe here.
Yeah.
All of it?
Yes, please.
Looks yummy.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy in my belly. Thank you.
Do another one. จะเอาลงในทิ้งไว้สักพัก ใส่ค่ะหายดูซิเหลือแค่นี้ แล้วก็อยู่ในหม้อ แล้วก็มีเราก็กินอิ่มแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ Let's go. ไปละ